ปราง กัญญ์ณรัณ เที่ยวเมืองนอก อากาศเหน็บหนาว แฟนๆทักนัยน์ตาเศร้า แอบเป็นห่วง ทริปหน้าหนาวครั้งนี้ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงดาราสาวปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หลังเดินทางไปเที่ยวเมืองนอก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่ามกลางบรรยากาศที่เหน็บหนาว มีสีหน้า นัยน์ตา ดูออกอย่างชัดเจน หลังเปลี่ยนสถานะเป็นสาวโสดโดย ปราง ได้โพสต์คลิปร้องเพลงลงอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นอเสียงนกทำให้เรารู้สึกว่า เราคือเจ้าหญิงดิสนีย์ที่ตื่นเช้ามาร้องเพลง แต่ทว่าแฟนคลับกลับโฟกัสแววตาสุดเศร้า ต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน สายตาเศร้าจังคอมมาแววตาอยากจะพูดอะไรเป็นหมื่นล้านคำ เข้าใจในความรู้สึกคะ รักคอมมาวันหนึ่ง คุณจะเข้มแข็งกว่านี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะคอมมาถึงจะยิ้ม แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่เศร้าอะ เสียงเพราะมากคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ รัก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะเป็นแค่เรื่องเล่าคอมมาสายตาคือไม่ไหวมากอะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปคอมมาเหมือนน้ำตาคลอเลยอะ สู้ๆนะคะเลดี้ รักเลดี้ปราง Take care นะอาขอให้เจอสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณนะคะ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะรู้สึกได้ว่าที่ผ่านมา มันแค่สายลมที่พัดผ่านไปคอมมาเป็นสายตาที่ดูเศร้าจัง เหมือนมีอะไรที่เก็บไว้ในใจ